สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ก็คือเย็นแล้วนะครับ มัวแต่กินข้าวนะครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ ก็จะดึกนิดนึงนะ ตอนนี้ประมาณ6โมงกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมีมายากลอยู่ชุดหนึ่งนะจะมาเล่นให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เป็นมายากลที่แบบว่า เอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ คุณเคยเห็นมายากลที่แบบว่าสับไพ่จนเละ มั่วหมดคละกันหมดแล้วเราสามารถทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณเคยดูมายากลชุดนี้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับ ถ้าพูดถึงมายากลไพ่ชั้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ของมือใหม่สมัครเล่นนะครับ ก็จะเป็นมายากลไพ่ชุดนี้เลยนะ ผมมีไพ่อยู่จำนวนหนึ่ง ผมก็จะวางสลับวางสลับแบบนี้นะครับผมขั้นตอนนี้ต้องให้คนดูนะครับ เป็นคนบอกนะครับ ให้วางหรือให้สลับนะครับ ผมจะทำทั้งหมด 3 รอบหรือจริงๆ จะทำกี่รอบก็ได้นะครับ แล้วแต่ ความพอใจของคนดูเลยนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็มีไพ่อยู่จำนวนหนึ่งนั่นแหละท่านผู้ชม จะทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความโอเค เพื่อความชัวร์ของผู้บริโภคนะครับท่านผู้ชมนะ โดยการวางสลับวางสลับแบบนี้เลยนะครับผมโอเค วางสลับมันยังไม่พอนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ไพ่ก็ยังคลากันมั่วซั่วกันอยู่นะครับผมท่านผู้ชม วางสลับไม่พอนะครับเดี๋ยวจะสับไพ่อีกทีหนึ่งแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้ไพ่มันคละกันมากยิ่งขึ้นให้ตายดิ้นดีพระเจ้าเอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ตอนนี้ไพ่ก็ยังคละกันอยู่นะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวผมจะวางไพ่นะครับ ผมเป็นสีกองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แจกไพ่นะครับให้ครบทั้งหมด4กองนะครับ ให้หมดเลยนะครับ ผมโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อน ตอนเนี้ย คุณจำภาพนี้ไว้นะไพ่ยังคะกันอยู่ดูนะ แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวแจกไพ่อีก4กองนะครับท่านผู้ชมนะ นักมายากลเนี่ยแน่นอนเรามีเวทมนต์แน่นอนครับท่านผู้ชมไพ่ที่คละกันเมื่อกี้น่ะ แน่นอนนะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงในการทำให้ไพ่มันกลับมาเรียงกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ด้วยความที่เราเป็นนักมายากลเพียงแค่ผมดีดนิ้วทีหนึ่งแบบนี้นะครับไพ่ที่คละกันมั่วซั่วนะครับ จะกลับมาเรียงกันแบบนี้หมดเลยครับท่านผู้ชมดูสิให้ตายเถอะพระเจ้านี่มันเป็นมายากลที่ค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์โอเคเลยนะครับไว้เล่นกับเพื่อนช่วงวันหยุดนะครับเป็นเทศกาลหรือว่าจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นมายากลอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ